สวัสดีค่ะเจ้าจักรโรเซร่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซร่สลอดน,นะคะแล้ววันนี้โรเซร่มากับดินเนอร์ดีไลน์นะคะร้านอาหารเลิศรสเอาไม่ได้มาโคตรนานนานจริงวันนี้หิวสเต็กนะคะขออนุญาตก,กลับมาหน่อยละกัน500้จากวันนี้500เออ5 0 0ยคืออะไรเอยคืองบนะคะที่ตัดมาวันนี้500ยเท่านั้นมาเอาเบ็ดหนึ่งบาทนะจ๊ะไปกันเลยจา้าจังหวะนี้จะได้กินสเต็กตามที่หวังไว้หรือเปล่านะคะต้องมาลุ้นทีหนึ่งเนาะ คำเตือนเหมือนเดิมเลยนะคะสําหรับน้องๆหนูท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคําแนะนําน,นะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาในการเรีนเนี่ยไม่ควรเล่นตามโรเซ่น,นะ,ะดูโรเซ่ผู้ความบันเทิงเท่านั้นนะคะไอจะแม่เจอแบบจุยส์มาก่อนเลยไม่จุยสิสนะจุยนะจ้ยต้มะหว่ามีรากผลไม้เฉยอย่าไปตเสีเยวน้ำเลยนะอะไรแตกเมื่อกี้ควรจะพูดเอ้า20บาทสิสุไวดอกนี้ ไม่ต้องสเตก็กแล้สลัดก็ยังดีมาโปโก้เมอร์เกอร์ได้หมดอ่ะจังหวะเนี้ยอะไรก็ได้อ่ะเฮ้ยเธอโอ้โหโอ้โหนี่ไม่ใช่แต่งนะโอ้โหทำไมมันเงียบจังวะแ <c> ก <oughs> <c oughs> เล่นเกมป่าช้ายังแต่งยังแตงเกเยอะกว่าน,นี้เลย แ,แต่งบ่อยกว่านี้เลยไปป้าเฮ้ยเออคุณเจ็ดไปดิคุณเจ็ดไปดิคับยี่สิบเก้าบาทโอ้โหสักทีสักทีลุ้นอยู่ทังหะ <c oughs> อย่าผัวห่วง ไหนวันนี้บอกว่าจะมากินสเต็กไงเงียบอย่างนั้นม,นมาเนี่ยเราต้องเพงนะ่งก่อนนะส่งกระแสจิตเข้าไปก่อนเต็กเลยฮะเต็กหนะน่อยฮะเต็กอ่ะง่วงนอนแล้วกินกาแฟม,มาก่อนจะได้นะจ๊ะขอหน่อย,อออยอเออโอ้ยคุณสองเฮ้ยอย่าบ,บอกว่าจะกินเตอร์แต่งเลยท้อ ยังไงยังไงยังไงเนี่ยยังไงนะเห็นว่าแบบอยู่นะจอดไม่จอดโอ้โหเละเลยไปทำไมก่อนนั่นน่าสเก็ตเตอร์เห็นอยู่แบบแบบเฮ้ยเอาจิกมาก่อนก็ได้สลัดสเต็กยังไม่มาอ่ะยืนไปก่อนแล้วกันที่เแก้วน้ำแตกอีน้ำผลไม้เนี่ยอยากได้อย่างอื่นบ้างอยากได้ตู้แพงๆบ้างตัวคูณเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคนขาทำไมแบบ โอกาสของเราบันลิบลี่แบบนี้เดี๋ยวเราปรับเบ็ดนะคะไม่ต้องกลัวจังหวะนี้ไต่เบ็ดขึ้นแน่นอนบัตหนึ่งไม่ได้เรื่องนะเจอช่แน่เจอช่แน่ยังไงเอ่ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยยังไงรอบนี้ฉันให้โอกาสเธออีกรอบนึงนะเอาเสียงอ่อยไม่ไหวเออโอ้โหเออมาซูพิเจอร์ได้แกมต้องกลัว จัดให้แน่ขออัปเดตก่อนสองบาทลองสองบาทดูนะคะเผื่อแบบบาทหนึ่งไม่ถูกฉลกกับเราวันนี้ใจไปสองบาทเหมือนกันเลยกาน,นขนาดถนดนยังมีวันขี้วันคู่เลยสล็อก็ต้องมีวันขี้วันคู่เหมือนกันแหละเออสักทีหนึ่งนี่ไหวไม่ไหวแล้วแม่ขอกานทีปีหนนะอุตส่าห์แววมาหาหนะ้าอุตส่าห์คิดถึงหนะ้า แยเลใจจะขาดนะเอาแก้วน้ำมาแล้วเพราะใจชื้นหน่อยเปิดโทโบจะช่วยป่ะไม่ได้ช่วยเลยหรอกเราแค่ใจร้อนเฉยเออมาแล้วว่าดิเอาดิเบอร์เกอร์มาจนได้แปดบาทเอาเอาดิคาบกาแฟก็มาดอกนี้คูนเข้าไปดิคาคูณหกโห มา,มานี่อซุปเปอร์เบกอร์ร้อยสามบาทรอจนลากงอกบอกกอดเพื่อจะหาโอ้ยต่อจอดหรือเปล่ารอบเนี้ยมาหลอกเราหรือเปล่าเนี่ยหลอกฉัอกนอีกแล้วรุ่งศร เราซื้อมามันจบๆไปทุกคนเราซื้อไหมเดี๋ยวหมดนะสิบหมืน่นเราซื้อเลยให้มันจบๆกันไปไม่แตกดีนกใช่ไหมสาเกเตอร์เนี่ยหลายรอบแล้วนะโอ้โห oh, oh. มาเออแน่ขอซื้อหน่อยแล้วกันนะ เท่าไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้นะตองนี้นะได้นะเท่าเรื่อเรือเลยแกเอาเลิศเดือฮู้นกไปดี1นึบาทโวว่าไม่ได้นล้วสาวโอ้โหสองบาทมันร้อยห้ิบเลยหรอเกมหมื่นมัร้อยเดียวเองอะอ่ะโอ้โหอ่ะได้ได้ไดเรามันใส่ดีอยู่แล้วมาเลย เขอขึ้นาพันหนึ่งของไม่ได้ของไฮโดรของไม่ได้ของไฮโดรมากปัญหาเซปเตอร์มาดิตอดดิครับเออสิบนนมันรู้กันปะให้มันรู้ว่าไผ่เว้นไผ่นี้นะเปิดประเดิมมาด้วยเจ้าแฝหนึ่งกรุป๊ป สแตนายพอมากเธอโอ้โหโอ้โหหวท้อกเฮ้ยโฮ้อีกสามหมุดน่ะยังไม่แตกไม่เติกอะไรเลยร้องไห้แล้วนะเนี่ย โอ้โหยูดิัวคูณยังโหดอะ่ะอีกตัวที่แต่ไมพื่อนตายล้วยอีกหมุนสุดท้ายแล้วแกยังไงอะ่ะไม่เข้าจริงหรอจริงวะเนี่ยไปทำฟรีในฟรีจริงหรอใช่หรออาเทียไ้กาแฟมา มาเพิ่มหรือเปล่าโอ้โ oh, หไม่นะสกิ๊กมาทุกคนมาลยช่วยเราได้ไนหนๆสี่ลมเรียบร้อยจอบนะโคนสิบเก้าป็นเลยดอกสุดท้ายเอาดิเมกกะก็ ka, ยังดีสามันเก้าบาทกวางไปอีกสิบหมุนเรื่อยๆแล้วใจจอยแล้วจังหวะเนี้ยมันยี่สิบเอ็ดไปดี แตกหัดเดียวใครจะไปกลัวแล้วเดี๋ยวแบบจบฟรีเกมนี้เราไม้พอแลวล่ะลุ้นเหนื่อยไม่ไหวขออนุญาตเถอะอเอามามันสุดไปเลยแมก่ก้อนโตๆรอบนี้25บาบาท25บาท30ตางไปฮะอีก8บหมุน เฮ้ยจกจิกเข้าบ่อยจังเลย <c oughs> เออจบนะยังไงยังไงล่ะครับผมจ <c oughs> กนี้มันยังไงเออเอาแล้วสาบาทอีกสี่หมุนจ้าทุกคนคะ่ะ อดที่เท่าไหร่จะไหนว่ามาซิโอโห196บาททุกคนวันนี้แตกน่ารักมากกรุบกริบมากแตกนิดหน่อยนะพอได้ค่าขนมโอเควันนี้เราเซ่ของตลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะใครที่ช่ชอบคลิปนี้ของเราเซ่อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด s u b s c r i b e เราเซ่ด้วยนะอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราเซ่ด้วยนะคะหรือใครที่ดูเหงาก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับเราเซ่ได้นะอยากเห็นเราเซ่เล่นเกมใหม่ก็คอมเมนต์ขอ,ขอเข้ามา ขอเข้ามากันได้ะค่ะวันนี้ขอตลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า